ตอนที่ สิบหก ดอกไม้บานในใจคุณชาย เช้าวันถัดจากการแต่งงานเล็กๆ ดอกแก้วตื่นขึ้น พร้อมรอยยิ้มอ่อนบนใบหน้า แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่านลายลูกไม้บางเบา ร่างของภคินนอนหลับตาอย่างสงบอยู่ข้างเธอ แขนข้างหนึ่งโอบรอบเอวเธอไว้หลวมๆ ไม่มีคำว่าสามีจำเป็น ไม่มีบทบาทให้ต้องแสดง มีเพียงเขากับเธอ ในฐานะคนที่เลือกจะอยู่ข้างกันด้วยหัวใจ เธอไม่เคยรู้เลยว่า แค่การได้ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นหน้าคนข้างๆ จะทำให้ใจอุ่นขนาดนี้ ดอกแก้วยกมือแตะแก้มของเขาเบาๆ ตื่นเถอะค่ะคุณสามี เธอกระซิบ พระคินลืมตาช้าๆ สบตาเธอในระยะใกล้จนเห็นรอยยิ้มเล็กๆ ที่มุมปากของอีกฝ่าย อรุณสวัสดิ์ คุณภรรยาตัวจริง อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณสามีขี้เก๊ก ในเช้าวันนั้น ไม่มีความเร่งรีบ ไม่มีการเตรียมแฟ้มประชุม หรือวิดีโอคอลกับต่างประเทศ มีเพียงการนั่งทานข้าวเช้าแบบง่ายๆที่ระเบียงหลังบ้าน มีเสียงนก มีสายลมพัดเบาๆ มีแจกันดอกไม้สดที่ดอกแก้วจัดเองวางอยู่กลางโต๊ะภคินยกกาแฟขึ้นจิบอย่างสบายใจผิดจากทุกวัน ขณะที่ดอกแก้ววางจานข้าวต้มหน้าตาประหลาดลงตรงหน้าเขา อืม กลิ่นดีนะ แต่หน้าตา คุณจะกินหรือจะวิจารณ์ เขายิ้มบางๆ แล้วตักเข้าปาก อร่อยกว่าที่คิด ฉันจะถือว่านั่นคือคำชมค่ะ ไม่ต้องถือหรอก มันคือคำชมจริงๆ เธอยิ้มกว้าง เหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นโปรด เขามองเธอ แล้วยิ้มตามโดยไม่รู้ตัว หัวใจที่เคยเย็นชา ถูกเธอทำให้มันบานขึ้นทีละนิด เหมือนดอกไม้ที่ไม่เคยคิดว่าจะผลิบานได้อีก กลับมีเธอเป็นคนรดน้ำทุกวัน
ช่วงบ่ายภคินเดินไปที่สวนดอกไม้หลังบ้าน เขาหยิบเสียมเล็กๆ ที่ดอกแก้วใช้ประจำมาถือไว้ แล้วคุกเข่าหน้ากระถางลาเวนเดอร์ คุณกำลังจะทำอะไรคะ ดอกแก้วถามขำๆ ปลูกต้นไม้ คุณปลูกเป็นด้วยเหรอ ไม่เป็นหรอก แต่ฉันอยากลอง เพราะต้นนี้เธอเป็นคนเลือกให้ฉัน เธอยืนมองเขาขุดดินเหงอะงะงะงะ อย่างทุลักทุเล แต่แววตามีแต่ความเอ็นดู คุณรู้ไหมคะ ว่าต้นไม้จะงอกงาม ได้ต้องมีแสง มีน้ำ มีเวลา เหมือนความรักใช่ไหม เธอยิ้ม ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย เขาหยุดขุด หันมามองเธอ งั้นเธอก็คือแสงของฉัน เพราะตั้งแต่มีเธอ ฉันก็ไม่มืดอีกเลย ดอกแก้ว ใจเต้นวูบ คำพูดของเขาไม่หวานมาก แต่ตรงและจริงใจ ฉันอาจจะไม่มีอะไรดี เหมือนผู้หญิงที่คุณเคยคบมาก่อน แต่เธอมีสิ่งที่พวกเขาไม่มี อะไรคะ หัวใจของฉัน
ค่ำคืนนั้น ใต้แสงไฟดวงเล็กๆ รอบระเบียง ทั้งคู่เอนตัวพิงกันบนโซฟายาวไม้สักนอกบ้าน มีหมอนสองใบ ผ้าห่มผืนบาง และเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกัน คุณคิน ฉันมีอะไรอยากถาม ดอกแก้วเอ่ยเสียงเบา อะไรหรอ ตอนที่คุณเมาแล้วเซ็นใบทะเบียนสมรส คุณรู้สึกอะไรอยู่ในใจลึกๆบ้างไหมคะ เขาหัวเราะเบาๆ รู้สึกว่า เธอสวยกว่าดอกไม้ในร้านของเธออีก เธอเบิกตากว้าง คุณโกหก ไม่ ฉันอาจจะเมา แต่หัวใจตอนนั้นมันเต้นแรงแบบไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนจริงๆ ดอกแก้วนิ่งไป ก่อนจะซบลงที่อกเขาเงียบๆ ดีจังค่ะ ที่วันนั้นคุณเมา แล้วฉันก็ไม่ได้หนี เขากอดเธอแน่นขึ้น และดีจัง ที่วันนี้เธออยู่ตรงนี้ เพราะตอนนี้หัวใจฉันมีเธอเต็มไปหมดแล้ว
เธอกลายเป็นภรรยาไม่ใช่เมาหรือจำเป็น แต่เพราะความรักที่ทั้งสองค่อยๆ ปลูกมันด้วยมือของตัวเอง บางครั้งความรักที่แท้จริงก็ไม่ได้เริ่มจากความ perfect แต่มันเติบโตขึ้นจากความไม่สมบูรณ์แบบที่สองคนเรียนรู้จะรักกันในแบบที่เป็น
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องเจ้าสาวจำเป็นของคุณชายขี้เก๊ก เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันไหมเอ่ย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านนิยายฟังเพลินไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนิยายเรื่องใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำมาฝากกัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปที่บ้านนิยายฟังเพลิน ฟังแล้วเพลินแน่นอน